สารฟลูออไรด์ใช้เกินพอดีอาจเกิดโทษมากกว่าประโยชน์
ไปไหนมาล่ะลูกซื้อของเต็มไปหมดเลย
ของในห้องน้ำหมดค่ะตาหนูไปซื้อมาเต็มเลยยาสีฟันแบบใหม่มีส่วนผสมฟลูออไรด์ด้วยนะเห็นเขาบอกว่าดีตาใช่ไหมเดี๋ยวหนูแบ่งให้
โอ้ย ในไลน์กลุ่มเพื่อนตาส่งข่าวมาให้ดูคนเอาไปวิจัยแล้วว่ายาสีฟันที่ใช้ฟลูออไรด์เนี่ย มันเสี่ยงเป็นมะเร็งจริงตาไม่ใช้หรอก
ตาแหละมั่วอันเนี้ยดีกันฟันผุได้ด้วยตาไม่ใช้
หนูอย่าไปใช้นะ
หนูใช้เองนะ
มันอันตราย
สำหรับการใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เนี่ยผลงานการศึกษาในทางวิจัยเนี่ยพบว่าไม่เกี่ยวข้องกับการก่อให้เกิดมะเร็งทั้งในช่องปากและมะเร็งในส่วนอื่นของร่างกายนะคะ
ฟลูออไรด์เนี่ยมีประโยชน์ในแง่ของทันตกรรมคือช่วยทำให้ป้องกันฟันผุนะคะแบ่งเป็น2รูปแบบ รูปแบบที่1ก็คือรูปแบบของทางระบบก็คือการที่เราได้รับฟลูออไรด์ในรูปของน้ำดื่มหรือว่าในนมส่วนรูปแบบที่2ก็คือลักษณะของเฉพาะที่อันนี้เหมาะสำหรับที่กรณีที่ฟันที่ขึ้นมาในช่องปากแล้วยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์เนี่ยนะคะจะมีส่วนประกอบของฟลูออไรด์ซึ่งจะแตกตัวออกมาเป็นฟลูออไรด์ไอออนก็จะช่วยทำให้รักษาสมดุลของการสูญเสียแร่ธาตุของตัวฟันกับการคืนกลับแร่ธาตุของตัวฟัน
ทางทันตแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดทำแนวทางการใช้ฟลูออไรด์ในทางทันตกรรม ปีพุทธศักราช 2566 โดยแนะนำให้ใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ได้ตั้งแต่ความเข้มข้นที่ 1,000 ppm ขึ้นไป และความเข้มข้นที่ 1,500 ppm สำหรับกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุสูงมาก แล้วการใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นั้น มีข้อจำกัดหรือข้อห้ามในผู้ป่วยกลุ่มไหนหรือไม่ครับคุณหมอ
สำหรับยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เนี่ยสามารถใช้ได้กับกลุ่มคนในทุกอายุแล้วก็ทุกเพศทุกวัยสำหรับการใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งศีรษะและลำคอเนี่ยจะได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดแล้วก็ฉายรังสีผลข้างเคียงจากการฉายรังสีเนี่ยจะส่งผลให้เกิดฟันผุที่บริเวณ รากฟันได้เยอะเพราะฉะนั้นการใช้ยาสีฟัน ที่มีส่วนผสมฟลูออไรด์ช่วยเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันการเกิดฟันผุ
ปริมาณฟลูออไรด์ที่สามารถทำให้เกิดพิษได้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะแนะนำให้ฟลูออไรด์เนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ไม่เกิน 0.05 ถึง 0.07 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะคะการที่เราจะรับปริมาณฟลูออไรด์ได้เนี่ยอาจจะมาจากทางในช่องปากก็คือได้รับผ่านจากผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นในยาสีฟันในน้ำยาบ้วนปากหรือว่าในนมผสมฟลูออไรด์หรือว่าในน้ำที่ผสมฟลูออไรด์เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการได้รับฟลูออไรด์ที่มากเกินไปด้วย
การได้รับฟลูออไรด์ที่มากเกินไป ส่งผลต่อร่างกายได้ 2 แบบคือ แบบเฉียบพลัน เกิดจากการที่ร่างกายได้รับฟลูออไรด์ 5 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ซึ่งความรุนแรงของอาการจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่ร่างกายได้รับ มีตั้งแต่คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย จนถึงขั้นเสียชีวิต ส่วนแบบเรื้อรัง คือการได้รับฟลูออไรด์ในแต่ละวันเกิน 0.1 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน โดยอาการที่พบได้บ่อยที่สุดคือ ฟันตกกระ มีลักษณะเป็นจุดเล็กๆ สีขาวขุ่นบนผิวฟัน ว่าแต่ปริมาณฟลูออไรด์ที่เหมาะสมสำหรับแต่ละช่วงวัยเป็นอย่างไร อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยครับ
ถ้าเป็นในฟันตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นเลยจนถึงเด็กอายุประมาณ 3 ปีนะคะ เราก็จะให้ใช้ความเข้มข้นที่ 1,000 ppm ใช้ในขนาดที่แตะพอขนแปรงเปียก อายุที่มากขึ้น 3 ปีถึง 6 ปีนะคะ เราก็จะแนะนำให้ใช้เท่ากับความกว้างของแปรงสีฟันเด็กนะคะสำหรับเด็กอายุ 6 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้เท่าขนาดเท่ากับความยาวของแปรงสีฟัน ในผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้เต็มแปรงได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากได้ประสิทธิภาพของฟลูออไรด์ในยาสีฟัน เราก็แนะนำให้แปรงฟันแล้วก็ไม่บ้วนน้ำนะคะ หลังแปรงฟัน 30 นาที หรือบ้วนน้ำเพียงเล็กน้อยนะคะฟลูออไรด์เนี่ยมีส่วนที่เป็นประสิทธิภาพมากๆนะคะ ในเรื่องของการป้องกันฟันผุนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ใช้ฟลูออไรด์ในยาสีฟันได้นะคะ แต่ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ การที่ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมจะไม่ทำให้เกิดอันตรายใดๆนะคะ
ฉันไปเจอสูตรหนึ่งเขาบอกว่าให้ใช้น้ำมะนาว หรือไม่ก็ผงถ่านดำนี่แหละ เอาไว้มาทำฟอกฟันอะฟันจะได้ขาว
วิธีนี้แหละ ดีที่สุด ถูกและดี
ความเชื่อที่ว่าเอาน้ำมะนาวมาขัดฟันแล้วจะทำให้ฟันขาวขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะคะ